เข้างานแล้วค่ะอีก3 กิโล กำลังจะไปที่วัดอ้อมแก้วนะคะ อีกประมาณ3 กิโลค่ะ อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัด ชลบุรีค่ะ งานแล้วค่ะ เห็นรั้ววัดแล้ว แล้วค่ะวัดอ้อมแก้ว โอ้เยอะมากเลย คนเยอะมากเลยค่ะ เข้ามาในงาน มีเจ้าหน้าที่ดูแลเยอะมากเลยอปพล นี่ไงเวทีนี่ บริเวณงานแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เสียงที่ พิธีกรประกาศมันดังมาก
ผ้าไตรยังมีอยู่นะครับ
จะให้ดูรอบๆนะคะ
พี่น้องเรา
ตอนนี้ก็กำลังแห่กฐินแล้วค่ะ
500 บาท500 บาท500 บาท หยิบไปเลยพี่น้องหยิบไปนะครับวางสตังค์ไว้แล้วก็หยิบไปเลย หรือว่าจะหยิบไปก่อนแล้วไปที่หลังก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าทางประกาศ
แม่แม่มานั่งคอยแล้วเลยอันแสดงเที่ยงนะคะ วันนี้บางกะปิมารถตู้3 คันค่ะ จุดนู้นก็แห่กฐินแล้วค่ะ
ก็ดีใจพี่น้อง พี่น้อง
วันนี้เลยอันเล่นตรงนี้นะคะ
เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ ขอเชิญนะพี่น้องนะ ถวายในโบสถ์นะพี่น้อง พี่น้องไปรวมในโบสถ์เลยนะครับ ไปถวายในโบสถ์เลยนะครับ ปีนี้ไม่ถวายโบสถ์ศาลาครับท่านเจ้าวาดเชิญชวนญาติโยม